จากนั้นก็ทำการวัด fitment ให้คุณลูกค้าดู อยากได้ความสูงเท่าไหร่แจ้งได้เลยนะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ลูกค้าบอกเบื่อล้อเดิมแล้ว อยากได้ล้อใหม่สักชุดหนึ่ง เราก็ไม่ขัดครับจัดให้ตลอดทำการเทียบให้ดูกันจะๆไปเลย ค่อยๆเลือกนะครับ เอาที่ชอบจริงๆนะเฮ้ยแต่ว่าตาลูกค้าเขาเป็นไรนะไหนดูใกล้ๆดิอ๋อเป็นตาฮักแค่เนาะ
คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะไหว
<laughs> น่ารัก และสุดท้ายคุณลูกค้าคนสวยก็เลือกเป็น TE 37ครับกว้าง 7 Offset 35 ล้อ Flow Farming น้ำหนักเบา งาน AOW ส่วน detail ในการประกอบล้อยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark จุบลม การเติมลมปอได้ค่าปอมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ให้มากที่สุด ล้อเป็นโทนดำตะกั่วที่เราใช้ถ่วงจะเป็นสีดำครับ คุณลูกค้าคนสวยบอกแบตโทรศัพท์หมด ก็เอา power bank ไปเลยครับ ชาร์จมาทั้งคืนเลยเพื่อเธอ <laughs> และก่อนใส่ล้อใหม่ทุกครั้งทางเราก็ทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบร้อยครับ คุณลูกค้าคนสวยบอกเบรกแล้วรู้สึกพวงมาลัยมันสั่นก็ทำการเจียจานให้เรียบร้อยครับ จากนั้นช่างโนก็ทำการใส่ล้อด้วยความรัก พร้อมกับยิ้ม